สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบในช่วงแรกค่ะ ของมือวันที่ 6 นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงค่ะ แนวทางมาแบบด่วนๆของปู่คำ843มื้อนี้มีแนวทางความฝันมาฝากพร้อมนะคะ พี่น้องคะแนวทางของปู่คำ843มื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
เอาด่วน
ด่วน
ด่วนด่วนพิเศษเลยเด้อ
ด่วนพิเศษเลยบ่ค่ะปู่
ด่วนพิเศษเลย
ค่ะ
ตารางอยู่คือเก่าเหรอเด้อ
ค่ะ
วิ่งกับนั่นไปอยู่คือเก่านะอ้าวบัดนี้165
165ค่ะ
556
556ค่ะ
2256
256ค่ะ
อ้าวร้องไว้วันนี้ 424
ค่ะ 424ค่ะ
624
624ค่ะ
เรียกล่างก็เอาไว้คือเขาเนาะ6360
ล่าง 6360สวัสดีครับปู่
พอๆกันละ
ค่ะ
เอาเลขฝันเนี่ยเด้อ
ตัวไหนล่ะคะปู่
ฝันว่า ฝันเมื่อคืนเลยฝนตกแห้งบนก็เลยว่า ได้ยางออกมาทั้งนอกนะออกมาทั้งนอกมายางเบิ่ง ในฝันนี้
ค่ะ
ได้ยางเบิ่งเอ้าเพิ่นเห็นปลา ผมเห็นปลาไอ้บนปลาพอได้ปลาดุก
ค่ะ
สองตัวเฮี้ยงกันต้องลองอยู่
ค่ะ
นี่แหละฝันน่ะ
สิว่าจังไหนบัดนี้ปู่คะ
มันเฮี้ยงกันต้องลองอยู่เห็นปลาเนี่ยตัวงามงามยังวะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่าเดิมเราตัว ที่ซ้ำจับ ซ้ำแขนเล็กหน่อยนี่นะ
ปลาข้อคือปลาหยังล่ะคะปู่
ฝัน
ปลาข้อคือปลาปู่คะปลาคอยคือปลาหยังคะปู่คะ
หก ปลาไอ้ปลาดุกยังวะ
โอ้ปลาดุกขนาด ปู่สิว่าตัวใดล่ะปู่ความฝันนี่
บ่คือปลาคอมั้งเหรอปลาคอไม่ได้ตัวใหญ่เลยเนาะ
อัน
ปลาคอ ปลาคอมีเจ็ดนะมั้งล่ะ
อันนี้ปู่สิว่าจังไดตัวปลาดุกนี่ปู่สิว่าตัวใดคะปู่คะ
มันมาออก978ด้วยว่าทำไม โอ้ยมีทั้งเก้ามีทั้งเจ็ดมีทั้งแปดเปิดไปตีเป็นที่อย่างไปตีเป็นตัวไหนล่ะพวกงวดมัน
<laughs>
ออก978นะ
อ่า บ่มื้อนี้แม่ปู่สิว่าตัวใดมื้อนี้คะ
อันนี้ไม่ แต่ว่าตีนี่มันสิบ่เป็น 628บ่เพราะว่า
เอาคืออยู่นี่ล่ะค่ะปู่
นะ
คืออยู่นี่ล่ะค่ะปู่
เจ้าว่าบ่มักตัว6เป็นหลักร้อยมักเป็น4ว่ะ
ค่ะ
มักเป็น4
เป็น428ติค่ะปู่
เออเป็น428คือกว่า628ว่าไป
628นี่เอาไว้บ่ค่ะปู่
เออมันสิบ่หลายตัวเอาบ่หลายตัวเลข2คู่นั่นหรอก3คู่นั่นหรอกเอาไว้ทั้ง4ทั้ง6ว่าไป
อืมค่ะปู่
เลขฝัน เออกันบ่มา4ก็มา6จังว่าน่ะ
ค่ะปู่
เออ
หาเทียมันมาเนาะปู่เนาะ
เลข ร้องเอาไว้แล้ว4 2 4 4 4 2 4 6 2 4
ค่ะ
ให้เต็ง165กับ556
อันนี้คือตัวเต็งเลยสองคู่นี่ปู่
โอ้256ตัวนั้นแม่บ่ได้ไหม
265ปู่ให้มานี่
เอ้า
เออ256
เออ256
เออก็หน่อยก็เป็นประสาทพ่อก็หน่อยดิปู่256 นี่ก็เน้นบ่ปู่
เออ เพราะว่า เออ เลขลับ ไอ้10นี่มันสิเป็นหานะ
ค่ะ
คันบ่หากับ2
ค่ะ
เอาเบิ้ลหน้าไว้ได้หา6เอาไว้เนี่ย
ค่ะปู่
เออ256 556นี่ละสามคู่เนี่ยตัวเด็ดอ่ะ
ตัวเด็ดๆเลยเนาะค่ะปู่มื้อนี้
หรือเอาแต่เท่านี้ก็เอาวะคือตัวอื่นเดียวบ่เออ แล้วสงสัยตัวคำปันนี่เนาะ28เนาะ
ค่ะปู่
ที่28 628
ค่ะ
เอ้นานไอ้ช่วง โทรมาเอาคือเห็นจริงๆโทรมาแต่ยามไหนโทรมาบ่าย 3แม่นบ่
แม่นค่ะก็หน่อยโทรไปก็หน่อยว่า คิดว่าปู่น่าสิติดกิจนิมนต์เพราะว่ามันใกล้ออกพรรษาหรือว่าปู่อันมีนี่นะ
เออ บ่มาหาเพิ่นมาโกนหัวมาให้โกนหัวให้
เออแม่ละมื้อนี้มื้อโกนหัวนะปู่เนาะ
เออมันก็เลยมาลุกคู่กับเพิ่นเนี่ยทั้งบ่ได้ยินแน่ทั้ง
ต้องปิดเสียงว่าติต้องปิดลำโพงติค่ะปู่
เว้า เออบ่หันแล้วบ่ได้เปิดลำโพงว่า
<laughs> โอ้ยขะหน่อยคันได้ยินเสียงปู่ปู่บ่ได้ยินเสียงขะหน่อย
เออ
จ้า
แล้วทับ คนก็เริ่มจอกแจ๊กจอกแจ๊กมาแล้วก็ รับก็บ่ได้เปิดลำโพงเลยหรอกมันก็เลยบ่ได้ยิน
ค่ะปู่
เออเพราะว่า คันฝันมันสิเข้าตัวฝันก็ที่จังได๋ ว่าบ่นั่นนะมันสิเข้าตัวนี้ล่ะไปตัวเด็ดตัวเด็ดนี่แหละ
ค่ะ
แต่บ่165ก็ต้องเป็น556 256นี่ล่ะ
ค่ะ
ตอนที่เนี่ยก็165ตัวเก่งน่ะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
165น่ะ
ค่ะ
แล้ว624กับ424เป็นเลขล็อกไว้ซะไป
ได้ค่ะปู่ค่ะ
เอา มีเท่านั้นละมีตัวใดอีกหรอก
จ้า จ้า จ้าจ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะ
เชิญพร
ค่ะ
เอา เออเจริญเจริญ
ค่ะสาธุค่ะ
ไอ้ ออกไอ้นั่นเหรอออกอีหยังก็
ขอบคุณปู่หลายๆสาธุค่ะปู่กรารนมัสการค่ะสาธุค่ะค่ะ
นะเท่านั้น
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำ843ค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่มาแบบด่วนๆเลยค่ะพี่น้องแนวทางของปู่มี165 556 256 4 2 4 6 2 4นะคะลาง63กับ60ส่วนความฝันนี่628กับ428พี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วเน้น165 556กับ256เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทาง จากปู่คำ843ด้วยค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่คำ843นะคะแนวทางข้ามโขงพี่น้องมื้อนี้มาแบบด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องฝนกสิตกเพราะฝนเดียวเดี๋ยวนี้พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำ843ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ พี่น้องอีก30วินาทีเด้อพี่น้องเด้อสิได้ครบเวลานะคะพี่น้องคะฝนกับกำลังสีมาดีพี่น้องฝ่าห้องหึ่มๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้บ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคไปนำกันเฮงๆรวยๆปังๆมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องใกล้เข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่คำ843พี่น้องสำหรับแนวทางข้ามโขงพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี